สวัสดีครับผมนัทนะครับผู้จัดการสำนักงานใหญ่ที่ท่าพระนะครับ
สวัสดีค่ะหวานนะคะ การตลาดค่ะจากโตโยต้าธนบุรีตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาท่าพระนะคะ
ใช่เลย
วันนี้พี่นัทจะพาหนูมาทดลองขับ
รถรุ่นใหม่
รุ่นอะไรคะ
Corolla Cross
โอ้โห เห็นเขาบอกว่าปรับปรุงพัฒนามาจาก Corolla Altis แต่อยากจะรู้ว่าโฉมเนี่ยมันต่างกัน
ใช่
มันสวยมาก พี่นัทคะอธิบายหนูนิดนึงเดี๋ยวไปดูรถกัน
ได้เลยฮะมาที่รถดีกว่านะนี่เห็นไหมครับไฟหน้าของเรานะโฉบเฉี่ยวนะครับ
ค่ะ
ตัวเส้นตรงนี้นะครับเขาเรียกเส้นไฟแบบว่า
ค่ะ
light guiding นะครับจะเป็นเส้นเลยนะเวลาเปิดกลางคืนนี่ดูสวยเป็นเส้นเลยนะ
อืม อืม ใช
สวย
่
มาดูที่กระจังหน้าเห็นไหมครับ
ค่ะ
กระจังหน้าเนี่ยดูใหญ่เนาะ
ใช่
ดูหรูหราให้อารมณ์เหมือนรถยุโรป
เป็นเอกลักษณ์ของคอร์สนะหนูว่า
ใช่ผมว่าเนี่ยพี่ว่านะมันเหมือนแบบเราขับรถยุโรป
ค่ะ
นะแล้วก็โลโก้เห็นไหมครับสัญลักษณ์ตัวนี้สีฟ้าเนี่ยบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถอะไรนะ
อ่า โตโยต้าค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรนะ
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นไฮบริดค่ะ
ระบบไฮบริดนะครับระบบไฮบริดเพราะมันมีสีฟ้าด้วย
ไฮบริดจะเป็นแบบนี้
หลังโลโก้เนี้ยเขาจะมีตัวหนึ่งที่ไว้ช่วยเวลาเป็นเหมือนเรดาร์
ช่วยอะไรคะ อ๋อ
คอยจับรถคันหน้าคอยจับแบบเวลารถจะชน เป็นหมวดป้องกันของ
ค่ะ
safety ของรถรุ่นนี้
มีระบบเตือน
ใช่เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะครับ
ตัวท็อปเลยเหรอคะเนี่ยโอ้โห
ตัวท็อปเลยนะก็จะดีขึ้น
และที่สำคัญเห็นพี่นัทบอกกระซิบก่อนหน้านี้ว่ารถคันนี้เนี่ยมีกล้อง
ครับ
360 องศา
ใช่เนี่ยเห็นไหมมีกล้องที่หนึ่งนะครับผมกล้องที่หนึ่ง
มีกล้องที่หนึ่งอ๋อ
มีกล้องด้านข้างเห็นไหม
แอบ ตรงนี้
กล้องด้านข้างตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีอยู่กระจกด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะ
อืม
แล้วก็มีด้านหลังไปดูด้านหลังกัน
เป็นผู้ช่วยที่ดีในการจอดนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ใช่ กล้องด้านหลังนะครับผมก็จะมีกล้องด้านหลังด้วยนะครับ
อ๋อ ตรงนี้
ตัวนี้เวลาเราเห็นภาพเนี่ยจะเป็นเหมือนแนวสามมิติแนวดิ่งลงมาเห็นเป็นตัวรถเลยนะครับว่ารถอยู่ตรงนี้แล้วมีข้างๆตรงนี้เราจอดอยู่ตรงไหนมันจะมีบอกนะครับ
ค่ะ อืม คือเห็นหมด เห็นมุม
เห็นเลยเห็นทุกรอบเลยอ่ะ
คล้ายๆกับเซียนต้าที่เคยทดลองขับ
ถูกครับผมและอันนี้ที่สำคัญคือตัวนี้ฝาเปิดมันดูมันเท่ไงไม่รู้
อืม ค่ะ พี่นับเปิดกุญแจหรือยังโอ้เปิดแล้ว
นี่ฮะ เห็นไหม
เลิศ
เพิ่นว่าพี่อาจจะแบบว่าถือของหนักนะ
อืม
อยู่ในมืออย่างเงี้ยหรือว่าถือมาปุ๊บฝนตกโอ๊ยวางของไม่ได้เดี๋ยวของเปียกคลิกเลยครับคลิกเซนเซอร์เลย
ค่ะ
นะครับ จะปิดได้
ปิดแล้วอ๋อ
นะครับ
ไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องใช่ดูสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมด้วยเห็นไหมฮะ
ง้างปิดอย่างนี้ สาวตัวเล็กก็เหมาะมาก
มันดี ถูกครับบางทีกดไม่ถึงอันนี้ก็คลิกเอานะครับผมได้และที่สำคัญลองดูมาดูด้านหลังนะฮะนอกจากคลิกแล้ว นะฮะ
ค่ะพี่นัท
ลองมาดูข้างหลังดูเห็นเขาบอกว่าเก็บของได้เยอะไหม
ข้างในนี่คือเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ
นั่นเห็นไหม มันไม่ได้เก็บของได้ ได้เยอะธรรมดาอย่างเดียวนะ
อ่า
มันเก็บของได้สูงด้วย
สูงด้วย
สังเกตไหมถ้าเกิดเป็นรถเก๋งทั่วไปรถซีดานเนี่ยมันจะเตี้ยๆเพราะว่ามันจะมีตัวฝากระโปรงท้ายที่มันเป็น
ค่ะ
slope ลงมาแต่ตัวเนี้ยเราเก็บของที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมได้นะครับผม
ใส่กระเป๋าเดินทางได
ใช่ใส่เข้าไปเลยสูงๆอย่างเงี้ยได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่าเดี๋ยวเกิดเราวางของในนี้ปุ๊บเนี่ยคนมาส่องกระจกแอบดูเฮ้ยมีของมีค่าเดี๋ยวทุบกระจก
้ อืม อ่า
เอาของดีกว่า
ปิดได้
ปิดได้นี่เห็นไหม
โอ้ยไฮโซมาก
ปิดได้ปิดได้ไม่ต้องห่วง นะครับผมสบายใจได้ปิดได้มองไม่เห็นละคราวนี้นะครับ
อ๋อ โอเค
แต่ลูกค้าบางคนบอกว่าวางของบนนี้ดีไหมบอกว่าผมไม่แนะนำให้วางของเพราะว่ามันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะมากเลยนะครับใช่เดี๋ยวมันจะขาดแต่ว่า
ค่ะ มันจะยืดเนาะ
ลูกค้าบางคนบอกว่ามันเกะกะเอาออกได้ไหมเอาออกได้ออกได้เลยนี่ออกได้ด้วยนี่ออกได้นะครับออกได้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ก็ อ๋อโอเคค่ะ รถคันนี้มีกี่ที่นั่งคะพี่
ไม่เกะกะ มี5ที่นั่ง
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
ได้นะครับมาดูข้างใน
พี่นัทขับเลยค่ะเดี๋ยวหนูขอ
โอเคไป
ไปด้วยนะ
ลุยไปเลยครับ ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดก่อนโอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างในรถกันแล้วใช่ไหมคะ
ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะนะครับ
อ่า
เรากดปุ่มสตาร์ทนะ
ภายในเป็นภายในสีดำเหรอคะพี่นัท
ใช่เลยนะนี่ผมกดปุ่มสตาร์ทแล้วมันจะมีคำว่า ready เนี่ยระบบไฮบริดจะเงียบมากเลยเห็นไหมไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยเห็นไหม
อืม นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วเหรอเดี๋ยว
เงียบ ใช่สตาร์ทเครื่องแล้ว
หนูไม่รู้
นะ
<laughs> ว่าสตาร์ทเครื่องแล้ว
ได้เดี๋ยวพี่ปรับเบาะก่อนแล้วเสียบสาย belt นะครับเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับในการทดลองขับ
ค่ะ
เปิดแอร์แล้วนะครับ
ข้างหลังก็มีนะ
ตัวนี้มีแอร์เนี่ยเห็นไหมดูจะมีบอกด้วยว่ามีแบบเหมือนกับฮีเตอร์เนี่ยมันจะมีแบบว่าร้อนได้เกิดเราไปเที่ยวภาคเหนือตอนช่วงปีใหม่เงี้ยอากาศมันกำลังดีเย็นๆเราอาจจะเปิดกระจกรับลมเราอาจจะมันหนาวก็เปิดฮีเตอร์ได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เร่งได้เป็นแอร์ auto นะครับ แอร์เย็นนะฮะแอร์ตัวนี้มันไม่ต้องห่วงและที่สำคัญเนี่ยมีแอร์ด้านหลังด้วย
แอร์เย็นมีแอร์ด้านหลังด้วย ใช่
ใช่ไหมฮะ
แล้วเมื่อกี้พี่นัทสตาร์ทรถอ่ะหนูไม่รู้เลยว่าพี่นัทสตาร์ทรถ
สบายเลยคราวนี้ นี่แหละ
จริงๆพอเงยหน้าขึ้นไปดูจออ้าวสตาร์ทรถแล้วเหรอ
นี่แหละ ใช่นะครับ
อืม
เราต้องอาศัยดูคำว่า ready ว่าเนี่ยรถคันนี้ เราพร้อมที่จะขับแล้วใช่ไหมฮะเพราะไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ารถมันติดหรือยัง
อืม
นะครับ
พี่นัทมีความสูงเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะครับ
อ่ามันมีวิทยุขึ้นมา
พี่
ไม่เป็นไร พี่นัทสูงมากเลยนะ
ใช่พี่สูง 184 เซนติเมตรนะครับก็
อืม
สามารถนั่งได้นะครับปรับเบาะนะครับปรับเบาะนี่ยังลงไม่สุดนะลงได้อีกนะเนี่ยลงสุดแล้วเนี่ย
ยังเหลือ เบาะปรับได้กี่ทิศทางคะ
ได้ทั้งหมด8ทิศทางนะครับผม
อืม
อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าตัวพี่เองสูงแล้วก็พี่ชอบไว้ผมตั้งๆเนี่ยมันก็ยังไม่ติดเนาะ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญตัวเนี้ยถ้าเราอึดอัดเราก็เปิดไปเลยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
มีมูนรูฟด้วยดูเท่ไหม
โอ้โห เท่
feel นี้นะ feel รถนะเท่
พี่พาหนูขับแล้วพี่เปิดอันนี้ได้ไหม
ครับ เห็นไหมเห็นไหมเปิดได้ นะ
อ๋อย
ดูดีเกิดวันหนึ่งเราอยากไปเที่ยวไทยทะเลเราจะรับลมอย่างนี้ก็ได้ชูแขนอะไรก็ได้นะครับมันก็ดีกว่านี้นะครับ
ค่ะ เด็กๆขึ้นไปได้
ใช่เราปิดได้เปิดได้เป็นไฟฟ้าด้วยเป็นระบบไฟฟ้าเห็นไหม
ค่ะเห็น
มันดูดีมันดูดีมันดูเท่
โอเค
หรือว่าแค่เปิดแค่แบบไม่ได้เปิดหมดก็ได้นะ ทำได้ เห็นไหมเปิดแค่ด้านหลังนะครับ
อืม
เปิดขึ้นให้ลมเข้ามาเย็นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
รับกลิ่นไอทะเลหรือว่ากลิ่นธรรมชาติเวลาเราขับไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
มันก็จะรู้สึกดีเนาะ
ใช่เนี่ยเปิดได้ฮะ มา ปุ๊บ แล้วก็ปิดได้นะครับ
อื
ถ้ามันร้อน
ม โอเค
เปิดไว้ก็ได้เปิดไว้นะครับ
อ่ะเปิดไว้เพื่อแบบ
โอเค
ความกิ๊บเก๋
มา
อ่ะเราขับรถ
ส่วนการขับขี่เนี่ยเรามีอยู่เห็นไหม3โหมดนะ
ค่ะ
จะมีโหมดปกติคือไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
โหมด EV โหมดนะฮะ ตัวนี้คือระบบการขับแบบไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราจะใช้ได้ช่วงที่จังหวะที่แบตเตอรี่มีไฟเยอะเพียงพอนะครับแล้วขยับขับได้แบบว่าระยะแบบไม่ได้ยาวมากระยะสั้นๆอาจจะแบบช่วงที่เราไปขับช่วงแบบ
ค่ะ
เราต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเข้าสถานที่ราชการที่ต้องใช้ความเงียบอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะตรงนี้ดี
อ
นะครับผมื
ม
วิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวหรือว่า เราอาจจะแบบช่วงแบบ หนีแฟนไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยหนีแฟนไปเที่ยวคือ
พี่นัทเคยป่ะ
ก็เคยแต่เมื่อก่อนมันเมื่อก่อนต้องเข็นรถออกมาไง
อ๋อ
ต้องเข็นรถออกมาเดี๋ยวก็สตาร์ทปุ๊บเดี๋ยวตอนนั้นหนีพ่อแม่ไปเที่ยวสตาร์ทรถเดี๋ยวปามาได้ยินใช่ไหม
มันต้องแบบ เดี๋ยวหมาเห่าอีก อืม
ถ้ามีรุ่นนี้นะ EV โหมดขับออกมาไม่ดีได้ยินแน่นอนสบายไม่ต้องนั่งเข็นด้วย
ตอนนี้สบายเหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็จะมี night mode มีแบบพวก ขับแบบ สปอร์ตอย่างเงี้ยเหยียบปุ๊บปาร์ตปุ๊บปาร์ตเลยอย่างเงี้ยได้นะครับ
ค่ะ รถโคโรล่าคอร์สคันนี้ค่ะพี่
นะ
เหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนคะพี่
เห็นไหมครับ จะมีสีไฟบอกนี่ power mode เห็นไหม จะเป็นสีแดงดูแบบสปอร์ตเลยแบบตอนเนี้ยโอ้โหเหยียบทีปูดปาดปูดปาดเลยนะครับ
อืม
อันนี้คือ Eco จะเป็นสีฟ้าๆเห็นไหมครับหน้าจอตัวนี้
พี่นัทอันนี้หนูขอถามหน่อยอันนี้สงสัยลูกค้าหลายคนก็ที่มาดูเนี่ย
ครับ
หนูอยากจะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าที่เขามาทดลองขับเขามาสอบถามพี่นัทกลุ่มลูกค้า Corolla Cross นี่จะเป็นกลุ่มไหนคะ
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงรู้สึกจะชอบมากเลยนะ
ในกลุ่มครอบครัวหรือเปล่า
ใช่โดยเฉพาะแบบ มาทดลองเนี่ยพี่เห็นคือเขาบอกว่ารถที่มันสูงหน่อยคือบางทีอะรถที่มันเตี้ยไปอย่างกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างคนที่ใช้ในกรุงเทพ เราเห็นได้เลยว่าทำรถไฟฟ้าทำถนนสร้างสะพาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถนนค่อนข้างจะขรุขระ
อืม
เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหินแล้วก็ช่วงฝนตกด้วยบางทีถนนก็จะเสียใช่ไหม
ค่ะ
บางท่านใช้รถเก๋งอยู่แล้วทรงซีดานมันจะเตี้ย
ค่ะ
เวลาขับอาจจะไปขูดใต้ท้องรถหรือรู้สึกไม่สบายใจเวลาตกหลุมตกอะไรเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนี้ลูกค้าเขาสนใจแบบรถรุ่นอย่างเงี้ย ที่มันสูงขึ้นมาหน่อย
อืม
แต่มันก็ไม่ทิ้งกลิ่นไอของเก๋งไง
ค่ะ
แต่ว่ามันสูงขึ้นมามันครึ่งครึ่งระหว่าง รถสูงเลย SUV กับรถเก๋งก็เลยเป็นตัว CSUV ไง
อ
เนี่ยอันเนี้ยื
ม
น่าใช้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างตัวเนี้ยที่บอกว่ามาจากอะไรนะโคล่าอัลติสใช่ไหมครับ
โอเค ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นได้มา TNGA มาด้วยไง
โอ้โห
การขับขี่มันต้องแบบ
ช่วงล่างหนึบ
ใช่หนึบจุดสูงถ่วงต่ำขับขี่ดีปลอดภัยนะครับมีความ ทันสมัยแล้วก็มีความปลอดภัยอย่างเช่นตัวเนี้ยเห็นไหมด้านข้างจะมีบอกอยู่เนี่ย
อืม
นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำกระพริบกระพริบเนี่ย
ค่ะ
BSM Blind Spot Monitor เห็นไหมครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยเวลารถข้างๆมาเราเคยขับรถไหมเวลาขับอยู่เราเห็นกระจกข้างไม่มีอะไรปุ๊บเราจะเปลี่ยนเลนแล้วปุ๊บเฮ้ยมีรถข้างๆได้ไงวะอะไรเงี้ย
เวียงกลับรถก็ยังหนึบอยู่
ใช่ เราก็ตกใจแต่นี่จะมีเตือนนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะว่าเนี่ย
อืม
มีรถอยู่นะอย่าออกนะอย่าออกนะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็จะมี RCTA ด้วย
อืม
เวลาเราถอยรถเวลาหวานเคยถอยรถไหมแบบมองไม่เห็นนะเฮ้ยมันปิดอยู่
เคย แล้วเห็นแค่ข้างหลังทีอย่างเดียว
ข้างหลัง ไม่รู้มีรถสวนมาไหมอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยได้บอกด้วยว่ามีรถมาไหม
อ่า มีระบบเตือนข้างๆโอเค
ใช่ อันนี้มันดีนะดี
ค่ะ
อยากให้ลองดูเดี๋ยวลองไปลองดูจะเห็นมีไฟกระพริบเตือนบอกอยู่
ปาพี่นัทพาทดลองขับเลยดีกว่า
นะครับผม ได้นะครับเกียร์ตอนนี้นะครับเราก็แตะเบรกนะ
เราจะ ขับรอบๆหน่อย
เปลี่ยนจาก P นะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เป็นตัว D นะครับมาแล้วออกตัวเห็นไหมออกตัวเงียบเครื่องไม่ติดเลยเห็นไหม
อืมเพราะ
ระบบไฮบริดเราออกตัวด้วยระบบไฟฟ้าทุกกรณี
ค่ะ
ทำให้เราประหยัดน้ำมันเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงที่ออกตัวคือช่วงที่กินน้ำมันมากที่สุด
ประหยัดอืม แล้วตอนนี้รถโคโรล่าคอนี่ประหยัดน้ำมันกี่โลต่อลิตรค่ะ
โอ้ยเครื่อง1,800นี่ให้เดาดีกว่า ให้เดาดีกว่า
หนู หนูว่าประมาณ
ผมคิดว่า
26
ประหยัดไหมถ้า26นี้ประหยัดไหม
28
ฮะ
28 28ได้ไหม หรือว่า 18
โอ้โห มันประหยัดแค่ไหนเนี่ย28นะครับ เอาจริงๆอ่ะถ้าเทียบจริงๆในเวลาที่การขับขี่แต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละท่านการขับขี่แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เวลาเราขับขี่เนี่ย ในกรุงเทพรถติดมันอาจจะประหยัดเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าขับทางไกลใช้ความเร็วมันก็ประหยัดเพราะมันใช้ระบบไฮบริดควบคู่กันไประหว่างน้ำมันกับไฟฟ้านะครับ
ค่ะ อืม
แต่ลองมาขับดูเนี่ยอัตราเร่ง
โอ้
เห็นไหม
แต่ช่วงล่างดีมากเลยนะไม่แบบตึกตักตึกตัก
นะ นุ่มเลยนะเนี่ย คือขับสบายรถที่สำคัญนะเวลาเราขับรถเนี่ย คือความสบายนะถ้าเรารถคันหนึ่งเราซื้อมาแล้วเราขับรู้สึกขับแล้วมันเหนื่อยจังเลยขับแล้วมันเหนื่อยจังเลยเราก็ไม่อยากขับเมื่อกี้เสียงสัญญาณคือเราเมื่อกี้ จะมีกล้องจับเลน
ค่ะ ใช่ใช่ได้ยิน
เส้นเลนของหน้ารถเนี่ย
อ่า
นะครับเมื่อกี้พี่ขับรถไปเหยียบเส้นเลนนะ
อ่าเขาก็จะบอก
มันก็มีเตือนไหมพี่เตือนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะมีเตือนบอกเนี่ยคุณขับรถนะเหยียบเส้นเลนนะ
อืม ดีอ่ะ
นะ
พอรุ่นโดยทั่วไปนี่ไม่มีแบบนี้นะ
เป็นตัว ไม่มีครับอันนี้คือเรียกว่า LDA
อืม
นะครับ
ค่ะ
Lane Departure Alert นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยพี่ไปเหยียบเส้นอย่างนี้เตือนอีกแล้วเตือนอีกแล้วเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ตบไฟเลี้ยวปุ๊บ
ค่ะ
ไม่มีเสียงแล้ว
ถ้าตบไฟเลี้ยวไม่มีนะ
ใช่เขามีเงื่อนไขเห็นไหม
เหมาะมากสำหรับคุณผู้หญิงนะคะอาจจะแบบว่าเผลอๆตอนช่วงแบบ
ใช่ กำลังแบบปล่อยมือตอนแต่งหน้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออ เออเหมาะมากมีความปลอดภัยสูง
ขับรถผิดเลนอะไรเงี้ย นะครับ หัวแต่งหน้าอยู่ผิดเลนปุ๊บมันเตือน มันอาจจะเตือนเตือนเตือนหน่วงกลับมาด้วยเห็นไหม
อ่าแล้วก็มา ค่ะ
นี่มันหน่วงกลับมาเองนะเนี่ย
อืม
เห็นไหมมันดีข้อดีตรงนี้นะครับก็คือว่าเกิดเราขับรถออกไปเนี่ยโดยที่เราไม่ตบสัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ย
ค่ะ
เวลาไปเหยียบเลนปุ๊บมีการเตือนขึ้นมาปุ๊บพร้อมกับหน่วงพวงมาลัยกลับมาเข้าเลนเหมือนเดิมนะครับทำให้เราไม่ไปทางนู้น
คือเขาหน่วงกลับมาให้ด้วย
ใช่มันดีตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญตัวนี้รุ่นใหม่เนี้ยตัว Lane Departure Alert ตัวใหม่แล้วเนี่ย LDA เนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมว่าพัฒนามาจากตัวเดิมคือไม่ต้องจับเส้นก็ได้ อย่างเราขับรถเนี่ยถนนเนี่ยมีเส้นถนนใช่ไหมแต่ว่าถนนที่มันสร้างใหม่หรือว่าทำใหม่หรือว่าลาดยางใหม่มันยังไม่มีเส้นอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า อ่า
หรือถนนในซอยบ้านเราไม่มีเส้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ที่เขาเพิ่งทำเสร็จ
ใช่ตัวนี้ก็ช่วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยว
เขาแบ่งเส้นให้เลย
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดลูกค้าบอกอ้าวก็ไม่มีเส้นแล้วมันจะช่วยหรืออะไรได้ล่ะช่วยได้นะครับ
บางทีไปต่างจังหวัดไม่ชินทางและถนนเขาเพิ่งปรับปรุงนี่ก็ถือว่าอันตรายนะแต่ว่าถ้ามีในส่วนตัวช่วยของระบบนี้ก็จะทำให้ปลอดภัยมากมากขึ้นเลยแหละเพราะเราไม่ชินทางนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ มันทำงานอย่างนี้เกิดไม่มีเส้นเนี่ยไม่มีเส้นแบ่งเลนใช่ไหมก็จะจับ
ค่ะ
จะมีจับที่กล้องหน้ากับกล้องหลังเพราะคันนี้เป็นตัวท็อปกล้องรอบคันนี่ใช่ไหม
อืมมันดี
กล้องหน้าจับดูอ้าว พฤติกรรมการขับรถของคันหน้าเขาขับอยู่ตรงไหน จะไปขับ
ไม่ได้ save แค่เรา
ใช่จะไปขับให้ตรงกับเขาไง
ค่ะ
ถ้าไม่มีเส้นเลนก็ไปยึดคันหน้าข้างหลังลองดูซิว่าต้นไม้ภูมิประเทศถนนเป็นยังไงก็ไปจับดูแล้วมาประมวลผลว่า ไอ้ตรงเนี้ยควรจะขับอยู่ตรงเนี้ยคือถือว่าอยู่ตรงกลางของเลนละ ถึงจะไม่มีเส้นเลนเนี่ยใช้กล้องหน้ากล้องหลังจับปุ๊บเนี่ยมันจะประมวลผลมาให้ครับนี่ดีมันฉลาดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อืม ค่ะ มันดีมากเพราะว่าจากที่ไปงานมอเตอร์โชว์มาลูกค้าคือมาสนใจโคโรล่าคอร์เยอะมาก
นะ ใช่เนี่ย
นะคะ
พวงมาลัยก็เบานะคุณผู้หญิงขับเนี่ยสบายเพราะว่ามันเบามากแล้วก็ ควบคุมได้ง่ายนะฮะถ้าเราขับช้าๆเดี๋ยวลองเร่งดู เห็นไหม
แต่รู้สึกว่ามันหนึบมากเลยนะพี่เพราะว่าถนนมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะแต่รู้สึกว่า
ใช่มันหนึบ มันหนึบมันดึบเนี่ยต้องมาขับดูจะรู้เลยว่าพวงมาลัยเวลาจับปุ๊บเนี่ย feel ในการจับพวงมาลัยแล้วก็การบังคับทิศทางเนี่ยมันหนึบนะครับผม
นี่แบบสายเบรกก็ยังเบรกให้หนูอยู่เอ้ยสาย belt เบรกแบบเหมือนเขาล้างเราไว้ในด้านหลัง
นี่ดีนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะไม่ต้องห่วงเพราะเป็นระบบไฮบริดนะการขับขี่ความปลอดภัยสูงนะครับ มีตัวที่บอกเมื่อกี้ LDA ก็ว่าความปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
มีตัว Safety Sense Toyota TSS Toyota Safety Sense
ค่ะ ค่ะ
ก็คือระบบนี้เป็นระบบที่เป็นการช่วยประมวลผลนะครับลดเขาเรียกว่าไม่ได้ว่าไม่เกิดเหตุนะแต่ลดการเกิดเหตุ นะครับ
จะทำให้วินาทีที่จะเกิดเหตุเนี่ยก็คือวินาทีการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น
มันมีขั้นใช่ ใช่มันเป็นการช่วยนะครับ ง่ายๆคือมันจะมีการเรียกว่าเตือนก่อนมีอยู่3ขั้นตอนเตือนเต็มเตรียมแล้วก็เบรก
อืม
เตือนเตรียมเบรกเตือนคืออะไรเตือนก่อน มันประมวลผลแล้วว่ารถข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราขับแล้วด้วยความเร็วเท่านี้กับข้างหน้าเนี่ยเราต้องชนแน่ๆเลยก็เตือนให้เราเบรกก่อน นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เบรกเนี่ยเราเตือนแล้ว ไม่ฟังกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
อืม
กำลังพิมพ์ไลน์อยู่ไม่สนใจ
ค่ะ
เขาก็จะเตรียมยังไงเตือนอีกรอบหนึ่งแต่เตือนครั้งนี้เขาเตรียมน้ำมันแรงดันน้ำมันเบรกเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เราเนี่ยถ้าเหยียบเบรกปุ๊บมันหยุดเลย
ค่ะใช่
เพิ่ม BA เพิ่มอะไรเพิ่มแรงเบรกให้ไป ให้เยอะขึ้นเลยนะครับผมนี่คือเตรียมแล้วนะ ถ้าเตือนและเตรียมและไม่ฟังอีกลูกค้ากำลังทะเลาะกับแฟนอยู่มั้งคงไม่มีอารมณ์ที่จะมาดูไอ้สัญญาณหรือสัญลักษณ์อะไรที่เขาเตือนอยู่ มันจะเบรกเลยคราวนี้นะเบรกคือยังไงลดความเร็วครับ
ค่ะ
ลดความเร็วให้เหลือสมมุติว่าเราขับอยู่80กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
จะลดความเร็วไป30กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ให้เหลือ50อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ดีดิไม่เบรกเลย
อืม
อย่าลืมนะครับถ้าเบรกเลยเนี่ยบางทีลูกค้าตกใจนะพอเบรกเลยมันจะปุ๊บมันอาจจะตกใจก็ได้ใช่ไหมบางที เราอาจจะมีลูกค้าบางท่านเอาเด็กมาแล้วไม่ได้คาด belt อย่างเงี้ยบางทีก็จะแบบ
อืม
ได้รับอุบัติเหตุได้ได้รับบาดเจ็บ แต่การลด ความเร็วลงมา30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันดี นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเหยียบเบรกเอง เพราะว่าเอาง่ายๆสมมุติว่าน้องหวานเวลาขับรถเนี่ย
ค่ะ
ขับอยู่ดีๆเหยียบ80อยู่ดีมันลดเหลือ50น้องหวานตกใจไหมล่ะ
ก็ตกใจอยู่นะ
ตกใจเฮ้ยมันเป็นไรวะรถมันตื้อๆลงนะครับเราก็ดูอ๋อ จะชนแล้วนี่ก็เหยียบเบรกได้สบายนะครับก็ปลอดภัย
อืม ช่วยเราเตือนด้วยบางทีแบบว่าขับรถคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทันสังเกต
ใช่ เห็นไหมเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหมเห็นกล้องเมื่อกี้ไหม
ค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่นัทจะจอดข้างทางให้ดูดูมุมองศา ในการจอด
ตัวนี้นะครับมันก็ดีตรงที่มันสามารถเชื่อมต่อตัว
ค่ะ
Apple CarPlay ได้นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ลงทะเบียนเนาะ เห็นไหม้
โอ
เห็นกล้องนี่ไหม
คือเห็นถนนด้วยนะ
แต่ที่พี่บอกอะเหมือนแนวดิ่งลงมาไหมตรงเนี้ย
ใช่
เหมือนเรามองไปบนฟ้าเห็นข้างๆหมดเลยเห็นไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย มีเตือนครับเนี่ยมีรถวิ่งมีเตือนนะครับตรงนี้บอกอยู่
อืม เตือนว่าเขาใกล้เรา
ใช่เฉียวเราไปอ่ะโอเคเราลองขับดู ว่ามันเป็นยังไงนะ
นี่คือการรีวิวที่แบบว่าไม่ได้บอก เหมือนคนอื่นเลยนะเนี่ยรีวิวแบบสภาพถนนจริงมาก
รีวิวแบบว่า ไม่แบบไม่ตั้งตัวดีกว่าเนอะ
หนูยังงงเลยพี่นัทพามาไกลมาก
โอเค
แต่แบบว่า
นะครับ มีโหมด safety เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยฮะห้ามดูวิดีโอนะฮะระหว่างขับรถ
อ่า
นะครับ คือเวลาขับรถเนี่ยไม่ว่าจะภาพอะไรอ่ะเขาจะไม่ขึ้น เกิดแล้วต่อเดี๋ยวดูแบบดูหนังดูอะไรเงี้ยบางทีเขาจะไม่ให้ขึ้นเขาป้องกันว่าคนขับเนี่ยมีเขาเรียกว่าใช้สติในการไปมองตัวหน้าจอมากกว่าการขับรถนะครับผม
ค่ะ อุ้ย อ่า ใช่
ก็เลย ไม่มีโอเค
แล้วตอนนี้พี่นัทคะโปรโมชั่นของรถ Corolla Cross นี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะดีๆสำหรับลูกค้าที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่
โอ้ย <coughs> ตอนนี้นะครับผม ก็เราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งเลยนะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มต้นนะครับที่ถูกสุดเลยก็ 1.85 นะครับผม
ค่ะ
ก็พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งหรือลูกค้าจะเลือกเป็นดอกเบี้ยที่ถูกเลย 1.29 อย่างเงี้ยก็คือแต่ว่านี่จะไม่ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
อืมผมว่าท่านดีนะ
ก็ อืม
รถเปิดตัวได้รถเยอะแยะ
และอย่าง Corolla Cross ก็มีอยู่4รุ่นนะคะ
เลย ครับใช่เลย
ก็จะเป็นไฮบริดใน3ตัวแล้วก็
ใช่
อีกตัวเริ่มต้นนะคะก็จะเป็นเบนซินนะคะเป็นเครื่อง 1.8
ใช่ไอตัวเบนซินเนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกตัวสปอร์ตใช่ไหม
อือฮึ
ตัวสปอร์ตตัวเนี้ยตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษด้วยนะถ้าจองช่วงเนี้ย
ค่ะทำไมคะ
เรามีราคาพิเศษด้วย
ทำไมอ่ะลดให้อีกเหรอ
นะ ลดไป30,000เลยอะ
โอ้โห
นะครับจากราคาที่ราคาปกติที่989,000นะ
ค่ะ
ลดเหลือ959,000เอง
อ๋อ
อืมสบาย
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบว่าตัวพรีเมียมดีๆก็ซื้อตัวท็อปค่ะ
ใช่
ห่างกันไม่เยอะ
ใช่
อยากให้ซื้อตัวท็อปมากกว่าเพราะมันดีมากแล้วมันเป็นผู้ช่วยใน
นะครับ อืม
ผู้ช่วยเราหลายๆเรื่องเลยนะ
อืมขับดีนะขับดี นะ ตัวหน้าจอเรือนไมล์เหมือนเราเล่นเกมเลยนะดูดิ เห็นไหมเรือนไมล์มันเหมือนเล่นเกมนะไม่เหมือนแบบที่เป็นแบบตรงกลางแบบเหมือนเมื่อก่อนที่เป็นเข็มจริงๆเนอะนี่มันเป็นเข็มมันเข็มดิจิตอลเหมือนเล่นเกมอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม อันเนี้ยมันมีเตือนเตือนเตือนล้างนิดนึงเห็นไหมล้างนิดนึงเห็นไหมอันเนี้ยล้างมานิดนึงนะ
เตือนเตือนเตือน และที่สำคัญคือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ใช่
24ถึง26 นี้นะคะคุณลูกค้าวันหยุดยาวไม่ได้ไปไหนนะคะมาทดลองขับหรือว่ามาร่วม
อืม
ดูรถนะคะในงานเปิดตัว Corolla Cross นะคะที่โตโยต้าธนบุรีได้ทั้ง
ใช่
13 สาขาสะดวกสาขาไหนไปเลยเรามีอาหารเครื่องดื่มไว้รองรับแล้วก็มีรถให้ทดลองขับด้วยนะคะ
อืม ใช่ไปที่ใกล้บ้านใช่ ใช่เรามี
และที่สำคัญคือลูกค้าถ้าจองรถ Corolla Cross ภายในวันที่ 23 ถึง 26 นะคะ
อืม
ลูกค้าก็จะได้รับบัตรน้ำมันนะคะ มีจำนวน 20 รางวัลนะคะ
โห
20 รางวัลพี่ลูกค้าออกรถหนูก็ยังให้บัตรน้ำมันไปเติมนะคะ
สุดยอด ใช่ไหมอื
อืม
ม
พี่นัทอยู่สาขาท่าพระ
สุดยอดจริง
ฝากด้วยนะคะ
ใช่จ้ะ ฝากด้วยนะครับผม
มาได้
มาได้วันเสาร์มีเรามีจัดงานด้วย
แล้ว อืมเห็นไหมพี่นัทฝากขนาดนี้ต้องมา
อืม มีเล่นเกมมีอะไรด้วยนะครับมีกิจกรรมด้วยนะของผมเองก็จะมีกิจกรรมให้ทางลูกค้านะครับไม่เบื่อมาเล่นเกมสนุกสนานกันนะชมรถคอร์สทดลองขับแล้วก็ยังมีเล่นเกมแล้วมาเอาของรางวัลกลับบ้านไปด้วยนะครับอืม
อืม ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งอย่างเงี้ยต้องทำยังไงพี่สำหรับรถ Corolla Cross มีไหมชุดแต่งรถเพิ่งออกมาใหม่อะ
มีครับชุดแต่งตอนเนี้ยจะมีตัว accessory ของ Toyota อยู่ซึ่งตอนเนี้ย Toyota เขาร่วมมือกับ Toyota Leasing นะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราจะเอาชุดแต่งชุดเนี้ยจะมีราคาพิเศษและสามารถรวมเข้าไปในราคาตัวรถได้ด้วยนะครับก็คือไม่ต้องมานั่งจ่ายเองนะครับก็คือรวมเข้าไปตัวรถแล้วก็ผ่อนทีเดียวเลยจบนะครับแต่งสวยๆซิ่งๆไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ มาพูดคุยกันได้ลูกค้าที่ดูอยู่นะคะทักมาในเพจนะคะแอดมินก็จะตอบนะคะหรือจะมาพูดคุยในที่โชว์รูมสาขาก็มาได้นะคะไม่ต้องกลัวโควิดค่ะเรามีมาตรการรองรับนะคะมีการสแกนมีการ
ใช่
มีเจลล้างมือนะคะ มีการเว้นที่นั่งที่ดีนะคะ
หวาน
หืม
พี่ชักชอบแล้วแหละ
พี่ดาวสักคันไหม
อยากได้อยู่เนี่ยต้องจัดสักคันแล้วนะรถมันขับดีจริงๆเลยเนี่ยนะตัวเราก็มันก็พอได้เนี่ยพอใหญ่
ค่ะ
ตัวเราก็ใหญ่มันก็พอได้รถขับดีอะมันก็ รู้สึกชอบเลยอ่ะ มันขับง่ายดีอ่ะแล้วก็แบบ
ว้าว
รถที่สำคัญที่พี่เคยบอกหวานว่าเราขับรถเนี่ยหนึ่งขับแล้วไม่ต้องเราจะไม่เหนื่อยคนขับไม่เหนื่อยเนี่ยจะดีเพราะเราขับรถแล้วบางทีบางคนอะขับแล้วอ่อนล้าเหนื่อยโอ้ยเบื่ออะไรเงี้ยขับไม่เหนื่อย สอง
ค่ะ
ระบบความปลอดภัยดี
ค่ะ
นะครับมีระบบ ไม่เบรกเบรกให้มี
โอ้อันนี้เตือนเตือนเตือน
lane departure alert มีบอก BSM RCTA มีบอกหมดนะครับผมระบบช่วงล่าง TNGA ระบบ
ค่ะ
โครงสร้างนิรภัย GOA Airbag ทั้งหมด 7 ลูกอีกต่างหาก โอ้โห มันความปลอดภัยมันครบครันมากนะ แล้วที่สำคัญคือระบบเบรกของโตโยต้าเนี่ยเราได้มีขึ้นชื่อแล้วเรื่องการระบบเบรก ABS อะไรพวกนี้ระบบเบรกดีมาก
อืม
เบรกหยุดเลย นะครับ เนี่ยนะเตือนเตือนอีกแล้วเตือนแล้ว
อ่ะเตือนอีกแล้วโอ้โห
นะพี่ต้องตบไฟเลี้ยวหน่อยหนึ่งก็จะไม่เตือนแล้ว นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
นะที่บอกว่าขับไม่เหนื่อย ความปลอดภัย
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันโตโยต้ามีชื่อเสียงแล้วครับยิ่งระบบไฮบริดของเราด้วยเป็น gen ที่ 4 แล้วนะครับผม
ค่ะ
การรับประกันของแบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ระบบไฮบริดเนี่ยรับประกัน 5 ปี
ค่ะ
ไม่จำกัดระยะทางนะครับผมทุกอย่างเนี่ยมันดีตรงที่มันประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลูกค้าการบำรุงรักษาก็ประหยัด
อืม
ส่วนค่าแรงเนี่ย ก็ฟรีนะครับฟรีถ้าเราซื้อตอนนี้เนี่ยของตัว Cross เนี่ยตัว Corolla Cross เนี่ยฟรีค่าแรง 11 ระยะทาง 11 ระยะก็คือตั้งแต่ 1,000 กิโลเมตรจนถึง
ค่ะ
100,000 กิโลเมตรเลย ฟรีให้เลยนะครับ
คือเรามีการบริการหลังการขายที่ดีก็อยากจะให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตัดสินใจของลูกค้านะคะที่จะซื้อรถเพราะว่าศูนย์บริการของเราก็ค่อนข้างเยอะโตโยต้าธนบุรีมีตั้ง13สาขามีศูนย์บริการ12ที่นะคะ
ใช่ใช่เลย ใช่เลย
ก็ ซื้อรถไปแล้วอย่าลืมมาเช็คระยะกันด้วยนะคะเดี๋ยวใกล้ถึงสาขาเราจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ
ใช่ ครับผม
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะสนใจทักเข้ามานะคะสอบถามข้อมูลได้นะคะในเรื่องของเกี่ยวกับรถยนต์โตโยต้าหากว่าสนใจ Corolla Cross ก็ทักมา สนใจรถรุ่นไหนก็ทักมา โปรโมชั่นตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมากนะคะ แล้วก็อีกที่สำคัญนะคะ วันที่ 24 ถึง 26 นี้นะคะ มีงานที่โตโยต้าธนบุรีทั้ง 13 สาขานะคะ ลูกค้าที่ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะ แวะเวียนมาชมรถได้นะคะ ซึ่ง ไม่อยากไปงานมอเตอร์โชว์นะคะ มาหาเราได้ที่โชว์รูมสาขานะคะ ซึ่งโปรโมชั่นเดียวกันกับที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ
ใช่ครับไม่ต้องไปครับมอเตอร์โชว์ผมไปมาแล้วไม่ต้องไปครับคนเยอะไม่พอเข้าคิวยาวมากเลย
<laughs> คนเยอะ ใช่สงสารลูกค้ามากเลยอ่ะ
นะครับ น่าจะเหนื่อยเหนื่อยนะครับ พนักงานก็ เข้าคิวเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าสงสารลูกค้ามากกว่าครับลูกค้าบางคนบางท่านอ่ะ
บางคนเขาจะไปซื้อที่นู่นเลยอะไรเงี้ยอืม
รอคิวเป็นไม่รู้อุ้ยรอคิวแบบเป็นร้อยคิวพันคิวเลยนะเป็นคิวแบบ
อืม
run ยาวมากนะครับแล้วก็
มาหาเราดีกว่า
เข้าไม่ได้ด้วยแล้วก็ต้องแบบอาจจะต้องไป นั่งริมตรงข้างๆบูธอย่างเงี้ยอาจจะไม่สะดวก
ใช่ เพราะว่าที่นั่งเขาก็จำกัดนิดนึงโอเค
นะครับ หรือ ใช่ก็ลำบากนิดนึงครับมาที่โชว์รูมเราดีกว่าเนาะโชว์รูมของเรามี13สาขานะครับ
ใช่ โปรโมชั่นเดียวกัน
มีรถโชว์ก็มี
ค่ะ
รถ test ก็มีถ้าอยากดู Corolla Cross นะครับพนักงานขายก็มีคุณภาพ นะครับยินดีต้อนรับทุกคนก็
ค่ะ ค่ะ
มานั่งแอร์เย็นๆจิบน้ำชาจิบกาแฟแล้วก็ดูรถ แบบบรรยากาศที่ดีๆอยากทดลองขับก็ขับได้เลย
ค่ะ อ่า
อย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ต้องไปเหนื่อยที่มอเตอร์โชว์นะครับคนเยอะ
แล้วเราดูแลอย่างเป็นอย่างดีด้วยนะ
ใช่
อืมโอเคค่ะพี่นัทงั้นเราฝากไลน์นี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันในไลน์หน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากเลยนะครับผมสวัสดีครับ